โมเลนนะครับ
ข้อนี้ใครยึดก่อน ได้เปรียบ
ไปแล้วฮะไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้วิ่งทั้งคู่ฮะ
มาแล้วเนี่ยแหละข้อนี้แหละจะเป็นตัวชี้วัดเลยผมบอกให้แล้วปืนมาถึงก่อน
พอๆกันครับถึงถึง
แล้วปืนมาถึงก่อนแล้วเรียบร้อยยิงเปิดแล้วปืนล้มด้วยครับโอ้โหอย่างแม่นเลยจากเลส
โอ้เกเทอร์เกเทอร์บอกวิ่งชนเลยพี่ไม่รอแล้วฮะ
เอาแล้วเกเทอร์ไม่รอเขาเล่นรูเล็กอย่างนี้โคตรได้เปรียบครับ
เกเทอร์ไม่รอครับพี่ เรียบร้อยครับไฮ
โอ้ไปดักเกเทอร์เปิดโบเลนครับเกเทอร์เปิดได้ก่อนสองนะครับแล้วโบเลนตีคือกลับมาได้หนึ่งครับผมจากคิมฮาว
เอาเลยฮะตอนนี้ซอยแคบมากเหมือนโลดี้จะ
เป็นทางฝั่งเกเทอร์ได้เปรียบอยู่นะตอนนี้นำอยู่หนึ่งตัวครับ
โอ้เหมือนปืนนะพี่แบงค์ดูสิครับปืนนะขึ้นทางด้านของกล่องไฟกับเต็นท์นะเมื่อกี้
ใช่ครับทั้งคู่จะพยายามตัดกันได้ทั้งคู่ครับถือว่าเรียกว่าจังหวะพอๆกันตอนนี้โมเลตีคือกลับมาได้ครับเป็นทางกระถินครับตีดำดำเนินมาได้ครับ
ได้ อ่าฮะเอาแล้วฮะตอนนี้เหมือนโมเลนจะได้เปรียบหรือเปล่า
โอ้แต่ตอนนี้เป็นฝั่งโมเลที่ล้วงลึกเกินไปแต่โอ้แต่
เรียบร้อยฮะวิ่งนะออนค่ะ
ทางฝั่งเกเทอร์ก็ล้วงลึกเกินไปเหมือนกันครับตอนนี้แลกกันไปแล้วเป็นฝั่งโมเลได้เปรียบครับตอนนี้ขึ้นนำนะฮะ แล้วโมเลตีอยู่แล้วเกเทอร์ตายฆ่าตัวเองไปครับตอนนี้ลำบากครับทางฝั่งเกเทอร์เกเทอร์ยังตีคืนอยู่
เรียบร้อยฮะ
เอาแล้วถึงตอนช่วงจังหวะที่ต้อง reset fight แล้วตอนนี้พอๆกันแล้วทั้งคู่ทางฝั่งโมเลเทดดี้เริ่มแอนิเมชันเรื่อยๆครับตอนนี้เทดดี้เทดดี้เริ่มแผงนี้แล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ที่ดี ไอฮิรุครับ
เอาแล้วเทดดี้ใจดีเทดดี้เจอหลบหนึ่งช่องหนึ่งเจอหนึ่งที่แต่เกตดาวินเข้ามาช่วยดาวินช่วยอยู่เอาแล้วตอนนี้
ด้านหลังเกเตอร์ล้มหมดแล้วฮะด้านหลัง
เอาแล้วทางฝั่งเทดดี้มานะครับตอนนี้ต้องดูทางฝั่งเทดดี้แล้วตอนนี้แล้วเขาจะเป็นแอนิเมชันแอนิเมชันได้หรือเปล่าแอนิเมชันได้หรือเปล่าแต่มันไม่ชัดจริงๆโอ้ซาดีกิ้งหลบไปได้แล้วชุบเพื่อนขึ้นมาได้เลยครับตอนนี้จากฝั่งทางฝั่งเกเทอร์ครับ
ได้ไหม โอ้ชุบมาได้ครับ
โอ้โหอาซันครับผม
ชุบมาได้ฮะ
เอาแล้วตอนนี้จะเป็นทางฝั่งโมเลพยายามจะซีเลสไฟขึ้นมาครับตอนนี้โอ้ทองหยอดพยายามยิงอยู่แต่เรียบร้อยครับผมคิมมาเอาตีทางฝั่งเกเทอร์หล่นไปอีกหนึ่งคนครับ
นะฮะ ไฟ เอาแล้วฮะเกมเริ่มจะสูสีขึ้นมาแล้วครับผมตอนนี้โมเลนนะฮะ
โอ้ทางฝั่งซาเดียพยายามขึ้นไปยิงกันตรงนั้นแล้วโดนอยู่ครับซาเดียยังโดนอยู่จริงครับแก้ไม่ได้จากทางฝั่งทองหยอดครับผมโมเลค่าเพิ่มอีกหนึ่งตัวโมเลค่าเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผมจากฝั่งกูอินครับ
จะได้ฮะ เหมือนโมเลนจะได้ทางด้านของเกเทอร์ฮะ
โอ้โหเรียบร้อยแล้วกลายเป็นทางฝั่งโมเรตอนนี้ ค่อนข้างจะชนะอย่างแน่นอนนะครับเหลือทางฝั่งซาเดียคนเดียวครับผม และโดนไฟอย่างนี้แล้วไฟต่อด้วยคอมโบตายไหมตายไหมตายอยู่เรียบร้อยไปเกิดครับผมจากฝั่งโมเรขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
โอ้เรียบร้อยฮะโมเลโนเอาแล้วครับพี่แบงค์ฮะ
โอ้โห สงสัยจะได้ดูงูกินหางอยู่แล้ว
ไม่กินแน่ๆวันนี้
สงสัยจะได้ดูงูกิน โอเคมา
โอเคฮะเกมที่สองนะฮะคู่ที่สามนะครับระหว่างเกเทอร์กับโมเลนนะฮะพร้อมแล้วนะฮะไป
เออ เออมีคน cast อะค่ะฝั่งโมเลนให้เขาเสียสิทธิ์ไปเลยนะคะ
ไม่ได้ ใช่ครับเล่นเลยครับต้องเล่นครับเข้ามาทันค่อยตามครับ
ใช่ครับต้องเริ่มแล้วครับต้องเริ่มแล้วต้องเริ่มแล้วครับเพราะว่าเริ่มแล้วเกมมันเริ่มแล้วครับเข้ามาทางเข้ามาตามครับ เอ้าแต่เหมือนฝั่งเกเทอร์ก็ไม่ได้รู้นะฮะว่าฝั่งฝั่งทางโมเลนแคสเห็นไหมฮะเขาก็ไม่ได้รีบเปิดนะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะแต่โมเลนโอ้โหเขาเปิดมุมมาแล้วอะเขาพยายามจะยิงสกัดดึงเวลา
ใช่ โมเลนโมเลนยื้ออยู่ฮะยื้ออยู่
แล้วโอ้แต่แม่นด้วยนะครับโอ้โหทางปืนทางฝั่งโมเลนอย่างแม่นครับ
ยื้ออยู่ฮะยื้ออยู่ฮะเอา
แล้วเปิดแล้วช็อตนี้
โมเลนไม่รอฮะไม่รอฮะแคสแล้วไง
โอ้โหสิบเอ็ดต่อสิบสองแล้วโมเลนเปิดโอ้โหแต่เปิดเพื่อนกันเองครับแซมมี่ฆ่าดาวินฮะ
เฮ้ยคือตอน
ดำเนินฮะเก็บ
คือตอนคือตอนมึงตอนมึงพากกันเนี่ย
อาซันไปฮะโอ้โหเรียบร้อยคีสองเกเทอร์คีเพื่อนไปสองครับ
ไปหอม
ตอนมึงพากกันเนี่ยเสียงตีกันแบบนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนนี้เอาที่ใส่ช่วยช่วยกันใส่ไปก่อน
ใส่กันก่อนตอนนี้
อ๋อเชื่อใจก่อนเฮ้ย เพิ่มเป็นห้าร้อยห้าสิบห้าสล็อต
เฮ้ย
ชอบเลขตองห้าไหวเฮีย
เจ๋วเลยอะเจ๋วเลยอะ
พี่ฮะเมื่อกี้เกตเทอร์ฮะตี
นี่โมเลเชดดี้เอาอีกแล้วครับแอนิเมชัน
เกตเทอร์ตีเพื่อนไปสองครับพี่แบงค์เมื่อกี้คีเพื่อนสองครับ
ไม่ได้อย่างที่บอกตอนนี้เขามีสิบเอ็ดคนครับแต่เขาเลือกจะเปิดเลยไม่รอฮะ
ไม่รอครับ
โอ้ตอนนี้เสียเปรียบมากนะแล้วพยายามจะ reset fight ครับช็อตนี้ต้องดูเท็ดดี้เท็ดดี้โอ้แล้วเท็ดดี้โดนคีครับเรียบร้อยจากทางดำเนิน
เรียบร้อยครับ
เหลือโรดี้โอ้โหขึ้นมาโดนแอนิเมชันจากอีดิทครับผม เอาแล้วเหมือนจะชุบขึ้นมาได้หรือเปล่าจากทางฝั่งโมเรนครับผมโมเรนพยายามจะจับตัวแยกตอนนี้ยังไงอยู่คิมฮาวคิมฮาวโดนตีอยู่คิมฮาวโดนยุมแล้วโดนลุมแล้ว burst damage จากทางคิมฮาวกับทางกูอินครับผมค่อนข้างสวยจริงกับช็อตนี้ครับ
แต่โดนลุมเลยฮะตอนนี้ เหมือนเกตเทอร์ได้เปรียบมากๆฮะ
เอาแล้วพยายามจะโดนโอ้แล้วโดนตีโดนตีอยู่โอ้แต่เกเทอร์นำค่อนข้างได้เปรียบมากครับตอนนี้ทางฝั่งด้านหลังโมเรนพยายามจะชุบเพื่อนอยู่ฮะ เป็นทางฝั่งดาวินครับชุบเพื่อนและกูอินวิ่งเข้ามาช่วยดาวินจะช่วยได้ไหมจะช่วยหรือเปล่าโดนตีอยู่จับเหมือนจะโอตีเพื่อนกันเองครับเกเทอร์ครับปาทูตีอีดิทครับผม
เพื่อนนะ ผมจะบอกให้นะปาดูเก็บคิวเพื่อนไปสี่คนแล้ว
ใช่ครับเป็นผิดพลาดจริงๆถือว่าผิดพลาดนะและเกเทอร์ก็ฆ่าแซมมี่ไปครับแต่พยายามจะตีอยู่เกเทอร์พยายามพยายามจะไม่ให้
แบงค์ สี่คนแล้วครับพี่
reset fight ครับผมตอนนี้
ถูกต้องนะเก็บทางควินไปเรียบร้อยนะฮะดาว
โอ้เรียบร้อยกูอินไปเกิดเรียบร้อยครับผมดาวินไม่เหลือแล้วตอนนี้จากทางฝั่ง
เดี๋ยวคนสุดท้ายทางด้านทอนหยอดครับสองคนนะ
โมเรน เหลือคิมฮาวเพียงคนเดียวครับตอนนี้พยายามจะ reset fight ขึ้นมาช่วยเพื่อนกันจะได้หรือเปล่าแล้วโดนยิงลมและชุบเพื่อนไม่ได้หนึ่งคน
ทุบได้ฮะเทดดี้
ชุบเท็ดดี้ก็ไม่ได้ครับเท็ดดี้พยายามปั๊ม painkiller พยายามเข้าไปช่วยเพื่อนต่อแต่เหมือนเกเทอร์จะไม่รู้หรือเปล่าว่าฝั่งเข้ามาทองหยอดเข้ามาเพิ่มแล้วตอนนี้กลายเป็นทางฝั่งโมเรนจะ reset fight หรือเปล่าดำเนินพยายามช่วยอยู่แล้วโอ้โหโดนตีขี้เรียบร้อยครับผมขี้จากฝั่งเกเทอร์สองคนครับไพรและฮาดิสครับผม เอาแต่อาฮิรุเหมือนจะฟื้นขึ้นมาจากเท็ดดี้แอนิเมชันดำเนิน
ที เตะถึงนาทีอาฮิรุเหลือทีเดียวอาฮิรุไม่ไหวครับ
โอ้โหไม่รอดครับผมจากฝั่ง
ห้อยครับ
เท็ดดี้แทงอยู่เท็ดดี้แทงอยู่เท็ดดี้แทงอยู่เจเนเรชั่นเท็ดดี้จะไหวไหมจะแบกหรือเปล่าเท็ดดี้แบกหรือเปล่าแทงอยู่แทงอยู่แล้วแทงเพื่อไปเรียบร้อยโอ้เท็ดดี้คนเดียวคนนี้บนนี้ เอาเท็ดดี้โชว์ผิวเท็ดดี้โชว์ผิวคนเดียวคนเดียวหนึ่งต่อสิบสองหนึ่งต่อสองแอนิเมชั่นแบ็คเชล
โดนเบิร์ด
โอ้ยังโหดจริงครับเท็ดดี้โอ้แต่มันไม่รอดครับผม
โอเทดดี้ไม่ไหวครับเยอะเกินไปฮะ
โอ้โหยังเก่งจริงเท็ดดี้ โอ้โหคนนี้ บอกแล้วว่าแน่นอนเท็ดดี้คนนี้ โอ้เป็นทางฝั่งเกเทอร์ชนะไปนะครับ โอ้ขอประทานอภัยด้วยลืมปิด
โมเลนกับเกเทอร์นะครับเหมือนจะเป็นแมตช์ตัดสินแล้วหรือเปล่าฮะ
เป็น match point จากทางฝั่งเกเทอร์แต่โมเลนต้องได้ทุก
เริ่มฮะ
win หลังจากนี้ครับเพื่อจะเอาเอาตัวเองเข้ารอบ
ก็เหมือนเป็น match point ทั้งคู่เลยครับพี่
ใช่ครับสำคัญสำคัญสำคัญ
สำคัญสำคัญทั้งคู่โมเลนเหมือนจะเอาแล้วครับโมเลนยึดก่อนฮะ
โอ้เกเทอร์มาแล้ว โอ้โหยึดโค้งนี้ได้ก่อนด้วย แล้วเหมือนจะวัดที่ทองหยอดเลยครับทองหยอดคนนี้แม่นไหมโอ้แล้วยิงโดนด้วยทองหยอดทองหยอดสกัดปืนเขาได้ครับ
เหมือนเกเทอร์ช้ากว่า เอาแล้ว
แล้วเหมือนจะเริ่มแล้วครับโมเลนเปิดก่อนด้วย
นี่ฮะดอกแรกดำเนิน้
โอ ย
โอ้เรียบร้อยเกเทอร์คีไปสองครับ
เสียสองอย่างนี้
โมเลน
เสียสามเสียสี่
เสียสี่เรียบร้อยครับไพ่ข่าวเก็บหน้าไอลุก
เสียห้าแล้วครับตอนนี้
ทางด้านของอาซันไปครับผม
และเสียหกตัวครับผมจากทางฝั่งเกเทอร์เกเทอร์เปิดไปได้หกตัวแล้วตอนนี้
ยาวๆเลยฮะ
โอ้ใจมาจริงๆครับผมแมตช์นี้
เกเทอร์ฮะ มาช้ากว่าแต่มาชัวร์ฮะ
โอ้เสียหกตัวรวดเดียวเลยครับในซอยนี้
เท็ดดี้เท็ดดี้ได้หรือเปล่า
โอ้โหโรดี้โรดี้ยังไงเอ้ยสกัดได้อยู่โรดี้โรตีแล้วขี้ไหมแต่มันไม่ขี้ฮะ
เท็ดดี้โอ้เรียบร้อยไปเก็บเพื่อน นี่ฮะเก็บทางซาเดียไปฮะเทเทอร์
อู้จะฟังจะฝั่งเกเทอร์ฆ่ากระจายแล้วตอนนี้
พาไปฮะ
โมเลลำบากนะครับถ้าไม่ reset fight ตอนนี้ครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้เขาลำบากเลยครับ เอาแล้วพยายามจะ reset fight เพื่อสกัดให้อยู่
อีดิทฮะ เรียบร้อยฮะอีดิทฮะนิเมชั่นไปฮะ
โอ้โหดำเนินตีเพิ่มอีกแล้วครับ
อีดิทเก็บทางของเท็ดดี้ไปนะฮะ
โอ้ตอนนี้แย่แล้วครับจากทางฝั่งโมเลครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วตอนนี้
โอ้เรียบร้อยอีดิทเก็บทางแซมมี่ไปฮะ
โอ้โหเอาแล้วครับเหมือนเราเห็นหน้าตาผู้เข้ารอบต่อไปแล้วตีอยู่ยังไงตีอยู่อีเตะอีเตะอีเตะหนูลินอีเตะอีเตะมึงแม่นนักเหรอมึงแม่นนักเหรอหนูลินเหรอเตะเตะอยู่อีบอกผู้หญิงกูก็ไม่สนตามแทงตามแทงยังไงอยู่ตอนนี้แล้วจะแอนิเมชั่นหรือเปล่าแล้วเหมือนจะพยายามปั๊มเพื่อนปั๊มเพื่อนไหมอีดิยังไงอีดิจออยู่
เอาแล้วครับตอนนี้
โอ้แล้วโดนสกัดไปได้ครับผม เป็นทางฝั่งตอนนี้ครับหมูอีอีจะคิมฮาวพยายามช่วยอยู่แล้วอีดิแอนิเมชั่นเรียบร้อยครับผม
เอาละฮะอีดิทฮะเก็บของคิมฮา
รอดี้ รอดี้โดนแทงเรียบร้อยครับผมเป็นทางฝั่งเกเทอร์ครับ
อีดิทครับเก็บของโรดี้ไป
ขึ้นนำแบบสุดตัวนะครับตอนนี้เหลือเพียงสองคนสุดท้ายจากโบเลนครับ
เรียบร้อย
เหลือเพียงคนเดียวครับ
ฮะเก็บของ
หนูลี่คนสุดท้ายหนูลี่ยังไงมึงแม่นนักเหรอหนูกุยบอกมึงแม่นนักเหรอ
ครับเรียบร้อยฮะอีดิทฮะเก็บของหนูลินไปฮะ เรียบ
win นี้ส่งผลให้เกเทอร์เข้ารอบต่อไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เราตัดสินเลยไหมฮะพี่แบงค์
แล้วก็ ทำให้ทางฝั่งโมเลนเนี่ยไม่ได้เข้ารอบอีกแน่นอนแล้วครับฉะนั้นพี่ว่าจบได้เลยครับเกเทอร์เข้ารอบต่อไปครับ
ค่ะใช่ค่ะ รวมเราน้อยกว่าเวสลีย์ไปแล้ว
ไปไปขอบคุณ
ครับ
ไปไปไปยินดีด้วยฮะทางเกเทอร์ฮะผ่านเข้ารอบต่อไปเป็น
เอาใหม่ครับไปทำการบ้านมาใหม่ครับทางฝั่งโมเลนต้องไปทำการบ้านมาใหม่
เป็นทีม ได้ที่หนึ่งของสาย A ไปนะทางด้านเกเทอร์ส่วนทางวิสลี่ได้ที่สองของสาย
ใช่
A ไปครับผมต่อไปพี่แบงค์
โอ้บอกเลยเวสลีย์นี่ลุ้นกันตดแตกกันแล้วเมื่อกี้
พี่แบงค์ผมบอกให้นะว่า
ครับผม